ลองนึกภาพตามนะครับ ทะเลสาบที่สวยงามราวภาพวาด น้ำใสแจ๋วราวคริสตัล ล้อมรอบด้วยป่าเขียวขจี อากาศบริสุทธิ์สดชื่น แต่กลับเงียบสงัด เงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีแม้แต่เสียงกระเพื่อมของปลาที่แหวกว่าย นี่ไม่ใช่ทะเลสาบในฝันร้าย แต่เป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์พยายามไขมานานแสนนาน ทำไมถึงไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ สามารถอยู่รอดได้ในทะเลสาบที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบแห่งนี้ อะไรคือความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผิวน้ำ เพื่อที่จะไขปริศนานี้ เราต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานบางอย่างเสียก่อนครับ หลักการแรกคือเรื่องของสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างแบคทีเรีย ไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างปลาวาฬ ล้วนต้องการสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมเพื่อการอยู่รอด สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมนี้ประกอบด้วยปัจจัยหลายอย่าง เช่น อุณหภูมิ ความเป็นกรดด่างของน้ำ ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ แสงสว่าง สารอาหาร และความเค็ม หากปัจจัยเหล่านี้ไม่สมดุล หรือมีสารพิษเจือปนอยู่ ก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ได้ อีกหลักการที่สำคัญคือเรื่องของห่วงโซ่อาหาร ในระบบนิเวศใดๆ สิ่งมีชีวิตจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะของผู้ล่าและผู้ถูกล่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระดับล่างสุดของห่วงโซ่อาหาร เช่น พืชหรือแพลงก์ตอน จะเป็นผู้ผลิตอาหาร โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในการสังเคราะห์แสง จากนั้นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระดับสูงขึ้นไป เช่น สัตว์กินพืชก็จะกินพืชเป็นอาหาร และสัตว์กินเนื้อก็จะกินสัตว์กินพืชเป็นอาหาร หากห่วงโซ่อาหารถูกรบกวน เช่น ผู้ผลิตอาหารหายไป หรือมีสารพิษสะสมอยู่ในสิ่งมีชีวิตระดับล่าง ก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระดับสูงขึ้นไป ทำให้ระบบนิเวศทั้งหมดเสียสมดุลและล่มสลายได้ ลองนึกภาพการทดลองง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจหลักการนี้มากขึ้นนะครับ สมมุติว่าเรามีตู้ปลาสองตู้ ตู้แรกเราใส่ปลาทองสองตัว ต้นไม้น้ำ และอาหารปลา ในขณะที่ตู้ที่สองเราใส่ปลาทองเหมือนกัน แต่เราเติมน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความเป็นกรดในน้ำ หลังจากผ่านไป 2-3 วัน เราจะพบว่าปลาทองในตู้แรกยังคงว่ายน้ำอย่างมีความสุข แต่ปลาทองในตู้ที่สองอาจจะเริ่มแสดงอาการผิดปกติ เช่น ว่ายน้ำช้าลง หรือหายใจถี่ขึ้น และในที่สุดก็อาจจะตายในที่สุด การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าความเป็นกรดด่างของน้ำมีผลต่อการดำรงชีวิตของปลาทอง หากน้ำมีความเป็นกรดมากเกินไป ปลาทองก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่ซับซ้อนขึ้นอีกหน่อยนะครับ สมมุติว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำ น้ำเสียนี้มีสารเคมีที่เป็นพิษเจือปนอยู่ สารเคมีเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำให้ปลาตายทันที แต่จะค่อยๆสะสมอยู่ในตัวปลา เมื่อมีนกกินปลาเหล่านี้เข้าไป สารเคมีก็จะสะสมในตัวนกมากยิ่งขึ้น และอาจจะส่งผลกระทบต่อการสืบพันธุ์ของนก ทำให้นกออกไข่ที่มีเปลือกบาง หรือไม่สามารถฟักตัวได้ การสะสมของสารพิษในห่วงโซ่อาหารนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การสะสมทางชีวภาพ biomagnification และเป็นปัญหาที่น่ากังวลอย่างยิ่งในปัจจุบัน วิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยนะครับ หลักการเหล่านี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มากมาย เช่น การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การลดการใช้สารเคมีในการเกษตร การจัดการขยะอย่างถูกวิธี หรือแม้แต่การดูแลรักษาสุขภาพของเราเอง การที่เรามีความรู้ความเข้าใจในหลักการทางวิทยาศาสตร์ จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนได้ กลับมาที่ปริศนาทะเลสาบลึกลับของเรานะครับ จากหลักการที่เราได้เรียนรู้ไป เราสามารถตั้งสมมติฐานได้ว่า ทะเลสาบแห่งนี้อาจจะมีสภาวะแวดล้อมบางอย่างที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต อาจจะมีความเป็นกรดสูงเกินไป มีปริมาณออกซิเจนต่ำ มีสารพิษเจือปนอยู่ หรืออาจจะขาดแคลนสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้อาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เรายังไม่ทราบ เช่น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การรบกวนจากมนุษย์ หรือแม้แต่กระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเฉพาะในทะเลสาบแห่งนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจและวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำจากทะเลสาบลึกลับแห่งนี้อย่างละเอียด พวกเขาพบว่าน้ำในทะเลสาบมีความเป็นกรดสูงกว่าปกติมาก ค่า pH อยู่ที่ประมาณ 3 ซึ่งถือว่าเป็นความเป็นกรดสูงพอๆกับน้ำส้มสายชู นอกจากนี้พวกเขายังพบว่ามีปริมาณโลหะหนัก เช่น อลูมิเนียมและเหล็กในปริมาณที่สูงกว่าปกติ โลหะหนักเหล่านี้สามารถเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตได้ในปริมาณมาก และอาจจะรบกวนการทำงานของระบบต่างๆ ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือ
นักวิทยาศาสตร์พบว่าในทะเลสาบแห่งนี้มีแบคทีเรียชนิดพิเศษที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะที่เป็นกรดสูงได้ แบคทีเรียเหล่านี้สามารถผลิตกรดซัลฟิวริก ซึ่งเป็นกรดที่กัดกร่อนและเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ได้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแบคทีเรียเหล่านี้อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้มีความเป็นกรดสูง และเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แล้วแบคทีเรียเหล่านี้มาจากไหนกัน นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าแบคทีเรียเหล่านี้อาจจะมาจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ เช่น การผุกร่อนของแร่ธาตุที่มีกำมะถันเป็นส่วนประกอบ หรืออาจจะมาจากการปนเปื้อนจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การทำเหมืองแร่ หรือการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัด ที่ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ แต่การค้นพบแบคทีเรียที่ผลิตกรดซัลฟิวริกได้ ก็เป็นก้าวสำคัญในการไขปริศนาครั้งนี้ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาแบคทีเรียเหล่านี้อย่างละเอียด เพื่อทำความเข้าใจกลไกการทำงานของมัน และหาทางแก้ไขปัญหาสภาวะเป็นกรดในทะเลสาบ ในอนาคต เราอาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำในทะเลสาบได้ทำให้ทะเลสาบกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หรือเราอาจจะค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ ที่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาวะที่เป็นกรดสูง สิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายที่รอคอยนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ให้เข้ามาไขปริศนา และสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้ยั่งยืนสืบไป เรื่องราวของทะเลสาบลึกลับแห่งนี้ เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของปริศนาทางวิทยาศาสตร์ ที่ยังรอคอยการค้นพบอีกมากมายในโลกของเรา การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่การท่องจำทฤษฎีหรือสูตร แต่เป็นการฝึกฝนกระบวนการคิด การตั้งคำถาม การสังเกต การทดลอง และการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาคำตอบให้กับคำถามที่เราสงสัย การพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ อาจนำไปสู่การค้นพบจุลินทรีย์ ที่สามารถกำจัดสารพิษในแหล่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือการพัฒนาวัสดุที่สามารถดูดซับโลหะหนักออกจากน้ำได้ การพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถฟื้นฟูแหล่งน้ำที่ปนเปื้อน และรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นได้ นอกจากนี้ การศึกษาทะเลสาบลึกลับแห่งนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นได้อีกด้วย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจจะมีทะเลสาบหรือแหล่งน้ำบนดาวอังคารหรือดาวอื่น ๆ ที่มีสภาวะแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับทะเลสาบลึกลับแห่งนี้ การศึกษาแบคทีเรียที่สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะที่เป็นกรดสูง อาจจะช่วยให้เราเข้าใจถึงความเป็นไปได้ในการดำรงชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น และอาจจะนำไปสู่การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกในอนาคต วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและไม่สิ้นสุด มีคำถามมากมายที่รอคอยการค้นพบ และมีเทคโนโลยีมากมายที่รอคอยการพัฒนา การเรียนรู้วิทยาศาสตร์จะช่วยให้เราเข้าใจโลกที่อยู่รอบตัวเราได้ดียิ่งขึ้น และมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน การเราเข้าใจถึงความซับซ้อนของระบบนิเวศ และความสำคัญของความสมดุลทางธรรมชาติ จะช่วยให้เราตระหนักถึงผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่อลดผลกระทบเหล่านั้น สุดท้ายนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวของทะเลสาบลึกลับแห่งนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาสนใจวิทยาศาสตร์ และมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้ยั่งยืนสืบไป เพราะโลกของเรามีปริศนาอีกมากมายที่รอคอยการค้นพบ และอนาคตของเราอยู่ในมือของพวกเราทุกคน ลองคิดดูสิครับว่ายังมีทะเลสาบอีกกี่แห่งทั่วโลกที่ซ่อนความลับที่น่าสนใจไว้ และเราจะสามารถใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อไขปริศนาเหล่านั้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ในมือของคุณแล้วครับ ภูมิใจครับ